สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาไปทำงานแล้ว และพี่ก็จะมาเอาดอกฝิ่นนี่ค่ะ ไปปลูกที่ทำงานค่ะ FC เพราะว่าลูกฝิ่นนี่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายค่ะ นี่ค่ะ FC ทั้งลูกฝิ่นทั้งไอเทียนไทยนะคะ ที่พี่ไอเพาะไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็มันร่วงเนาะนี่เราก็จะเอาไปไอที่ทำงานค่ะทุกคนเพราะว่าพี่สังเกตมาหลายอาทิตย์แล้วไอของที่ทำงานนะไม่มีใครเอาดอกไม้มาปลูกค่ะทุกคนพี่ก็เลยจะเอาดอกเทียนแล้วก็ไอดอกฝิ่นเนาะขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะทุกคนนี่ขึ้นมาแล้วเพราะว่าโดนน้ำเนาะพี่ก็เลยจะเอาไปปลูกที่ทำงานค่ะ แล้วก็นี่ก็คือดอกเทียนของเรานะคะ FC นี่ค่ะเดี๋ยวพี่จะขุดแล้วก็เอาไปปลูกที่ทำงานเนาะเพราะว่ามันนี่แหละที่พี่เพาะนะดอกฝิ่นก็โอ้โหอย่างสวยงามมากค่ะดอกฝิ่นแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรเนาะเราก็เสี่ยงดู แต่เราก็อยากจะได้ไอ้ทุกสีเลยค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่สามสีเนาะทุกคนเดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องก่อนนะคะ FC จะเอาทั้งดอกฝิ่นแล้วก็ไอ้ดอกเทียนไปด้วยเลยนะคะ นี่เพราะว่ามันหนามากเนาะเพราะว่าเพาะคิดว่าพี่เพาะขึ้นมาก็คิดว่าจะไอ้แยกออกนั่นแหละ และก็ไม่คิดว่าจะขึ้นเยอะขนาดนี้เนาะเดี๋ยวเราแยกออกเอาไอ้ดอกเทียน หรือว่าปลูกรวมกันเลยเนาะทุกคนเราอาจจะไปเพาะรวมกันเลยก็ได้นะคะ หรือว่าปลูกรวมกันเลยเนาะแต่ว่าคงไม่ดีมั้งเดี๋ยวเราก็บางต้นน้อยๆนี่เราก็ถอนออกเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราเอาแต่ต้นที่สมบูรณ์เพราะว่าเยอะแยะมากมายค่ะ FC เราจะเอาแต่ต้นที่สมบูรณ์ไปเนี่ยดอกฝิ่นเนี่ยเราก็เอาออกเลยเพราะว่าเยอะมาก ถ้าเยอะอย่างนี้นะคะ FC มันจะไม่โตนะคะ ดอกฝิ่นรู้สึกจะมีอยู่3กระถางค่ะเดี๋ยวเราไปถึงโน้นเราจะเลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆเนาะดอกฝิ่นเราก็จะเลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆแต่จริงๆแล้วนี่พี่อยากจะเอาจากกระถางอันนี้ค่ะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากนี่มันจะไม่โตนะถ้าเยอะขนาดนี้มันจะไม่โตแต่ก็เสียดายเนาะรักพี่เสียดายน้องค่ะจะเอาออกนะแต่ว่ามันก็อย่างว่าเลยดูสิเยอะมากเดี๋ยวเราจะเลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ FC เขาไม่มีเวลากันค่ะ FC พี่ก็เลยจะเอานี่พอแล้วเพราะว่าเอาไปเยอะๆเลยนี่เอาไปตรงนี้เอาตรงนี้ไปด้วย เอาดอกฝิ่นไปใส่สักสองกระถาง แล้วก็เอาดอกไอ้นี่ เพราะดอกฝิ่นมันจะสูงเด้ ดอกไอ้เทียนเราจะต่ำเด้ทุกคน ก็ให้มันขึ้นด้วยกันได้เนาะ เอาดอกเทียนวางข้างๆ เนาะ แล้วก็ดอกฝิ่นวางตรงกลาง เพราะดอกฝิ่นมันจะสูงเนาะ นี่ก็พอแล้ว เพราะว่ามันมีแค่นั้น แต่เผื่อเอาไปเผื่อเพื่อนจะขอค่ะ แต่ว่าพี่กลัวมันจะแคระเนาะ เวลาเอาไปปลูกอีกใหม่นะ มันจะแคระนะดอกฝิ่นน่ะ แต่ก็ช่างเหอะ ขอให้ออกดอกก็พอ เดี๋ยวพี่จะเก็บดอกไอ้นี่ไว้ค่ะทุกคน นี่ พี่จะเอาไปใส่แจกันได้ค่ะ เนี่ย ต้นหอมของเราอะ หักเลยค่ะนี่ แล้วก็หัวก็จะเอาไว้ตอนปีหน้าค่ะนี่ หัวก็จะเก็บไว้ปีหน้าค่ะ FC นี่ค่ะ เราก็ได้สามต้นสี่ต้นอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ไม่สวยเราไม่เอาค่ะ เพราะว่ามันโดนผึ้งต่อยค่ะทุกคนนี่ โดนผึ้งต่อยก็เลยแหว่ง เราต้องเด็ดออกเลยค่ะ หัวเขาจะสมบูรณ์ หัวที่อยู่ในดินก็จะสมบูรณ์ถึงปีหน้าค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้เลยนี่ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ ต้นไม้เยอะแยะมากมายค่ะ FC นี่ค่ะ FC เราจะเก็บอันนี้ไว้นี่ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย